เอธามครับ สวัสดีครับ วันนี้มาทำอะไรครับนี่
ดูมา
ไอ้วันนี้ที่ทำอะไรครับ
จะมาถอนฟัน
เว้ยวันนี้มาทำฟันกันครั้งแรกนะครับ กับหมอฟัน ลองดูว่าเป็นยังไงกันนะครับ ไปลง เอวาไปเลยคนแรก ตรง ตรงนี้นะครับ
อ่ามาเลยจ้า
เอวาก่อนค่ะ
อ่าเอวาขึ้นนั่งเลย ใครจะนั่งกับเอวาจ้าป๊าป๊าหรือมามาดี
ต้องนั่งคนเดียวก็ได้
นั่งคนเดียว
นั่งคนเดียวได้
เอวานั่งคนเดียวได้ไหมลูก โอ้โหเก่งจังเลย อ่ะนั่นเดี๋ยวผู้ปกครองหนึ่งท่านมานั่งกับพี่เผากับคนสวยเลย
พร้อมไหมครับเอวา
ปกติ
อย่างนี้ชูนิ้ว โอเค
โอ้โหเก่งจังเลยอะหนูถอดผ้าปิดปากกับที่คาดผมปากป๊าป๊าไว้ก่อนได้ไหมจ๊ะ
เอาข้าวครับ
โอเค ขอโคฟี่หน่อยนะจ๊ะ น้องพิงมาหน่อยนะ ขอกระจกให้คนสวยดูฟันด้วยกันหน่อยนะจ๊ะ
หัวหัวชิดไป
กระจกนะคะตัวเล็ก
ถือครับ
โอเคเก่งมากเลยค่ะ สุดยอดโอ้โหยิ้มโอ้โหยิ้มด้วยน่ารักจังเลย อ่ะหนึ่งสองสามกระดึบตัวขึ้นมานิดนึงนะตัวเองยกศีรษะขึ้นโอ้ยเก่งมากเลย คนสวยเก่งที่สุดในโลกเลยจ้า อ่าขอโทษนะเดี๋ยวอ้ากว้างหน่อยนะจ๊ะคนสวยโอ้ฟันขึ้นมาหนึ่งซี่ถ้วนฟันแท้ โอ้ข้างในฟันแท้ก็ขึ้นแล้ว ตรงนี้น้ำเยิ้มโยกโยกนะป๊าป๊าปกติฟันก็จะขึ้นเป็นคู่นะห่างห่างกันไม่เกินหกเดือน ถ้าเกิดว่ามีฟันน้ำนมเออฟันแท้แซมขึ้นมาฟันน้ำนมไม่หลุดคุณคุณพ่อก็โทรติดต่อกลับมาได้นะ ตรงนี้นะโยกโยกอยู่
ครับ
แอนนะจ๊ะ
เก่งนะ
Etching sealant แล้วก็เตรียมมือปิดมือปั่นด้วยเนาะ
ไอ้ทำกลัวไหม
เดี๋ยวอ้ากว้าง
อืม
เก่งที่สุดในโลกเลยจ้าคนสวย อ่ะแปรงฟันหน่อยนะ อ่ะคลิกคลากคลิกคลากคลิกคลิก อ่ะคลิกคลากคลิกคลากคลิกคลิกโอ้โหเก่งมาก โอ้โห สาวน้อยเก่งจังเลยจ้า สาวน้อยเก่งจังเลยจ้าที่รักเก่งจังเลยจ้า สองติ๊กต่อกัน
กุกกุกด้วย
กันด้วย
อ่ะแล้วคุยไป โอเค อ่ะกระดาษเช็ด โอเค อ่ะ โอเคเอามาเช็ดปากไม่ได้เช็ดขา อ่ะ นอนไปอีกทีหนึ่ง
หลบค่ะ อ่าเก่งมากค่ะที่รักเก่งมากเลย เยี่ยมมากเลยค่ะโอ้โหเก่งมากเลยอ่ะที่รักค่ะ เยี่ยมที่สุดในโลกเลยค่ะคนสวย suction จ้ะ suction อ่าอาบน้ำให้ฟันหน่อยนะหนูเอามือขึ้นมานะจ๊ะที่รักขออาบน้ำให้ฟันหน่อยนะน้ำหนึ่งถึงสิบนะ อ่า หก อ่านับหนึ่งถึงสิบนะคะอือหือ หนึ่งเก่งมากเลยอ่ะสองเยี่ยมมากอ่ะสามหนูเก่งที่สุดในโลกเลยอ่ะสี่โอ้โหสุดยอดเลยลูกสาวป๊าป๊านี่เก่งเก่งนะเนี่ย เยี่ยมมากเลยสุดยอดจริงๆเก่งจริงๆที่สุดในโลกอ่า ที่สุดในโลกเลยจ้า เดี๋ยวพึ่งนะแป๊บนึงนะ อ่ะปิดบ้านนอนตัวที่สองโอ้โหเก่งจังเลยอ่ะ ปิดบ้านนอนตัวที่สองแล้วนะคะคนสวยเก่งที่สุดในโลกเลยจ้า คนสวยของหมอเก่งมากเลยจ้ะนะเยี่ยมมากเลยค่ะ เก่งที่สุดในโลกเลยเยี่ยมมากจ้ะที่รักจ๋าเยี่ยมมาก หนูนี่สุดยอดจริงๆเลยขอช้างน้อยดูดน้ำลายให้คนสวยหน่อยนะคะ โอ้โหเก่งมากขอช้างน้อยดูดน้ำลายให้นิดนึงนะจ๊ะที่รักจ๋าเก่งที่สุดในโลกแล้วค่ะ เยี่ยมมากหนูเก่งที่สุดในโลกเลยค่ะนะใช่ไหมใกล้เสร็จแล้วค่ะ หมอรู้ว่าหนูเบื่อแล้วขอวัสลีหน่อยนะคะ อืม โอเค อ่ะ เอาเก้าอี้ออกแล้ว เดี๋ยวขอกัดกระดาษกับๆให้หน่อยนะ อือฮึ อ่ากัดกระดาษงับงับงับเคี้ยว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 กับอ่าอ้ากว้างหน่อยนะจ๊ะที่รักอ้าโตๆเลย โอเคเก่งมากจ้าสาวน้อยเดี๋ยวสาวน้อยไปพักบ้วนน้ำเดี๋ยวเราจะทาวิตามินกลับบ้านแล้วอ่ะบ้วนน้ำใส่มือเยี่ยม
อ่ะ สมมติว่า
อือหือ
กุกกุก
กุ๊ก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 
อีกทีนึง อืมแล้วก็วางนะครับ
โอ้ อ่าเชฟ
อ่าเช็ดปากเลยทีเช็ดปาก
อ่าน้องพิงมาเลยค่ะเดี๋ยวทาวิตามินกลับบ้านแล้วนะคะอ่ะ
อ่ะทาวิตามิน
พิงมาเลย อ่าเดี๋ยวทาวิตามินเสร็จปุ๊บออกไปดื่มน้ำทานอาหารได้แต่วันนี้งดอาหารเหนียวก็งดแปรงฟันวันนี้นะเป็นบ้วนน้ำเปล่าก่อนนอนพรุ่งนี้ค่อยแปรงทำความสะอาดนะจ๊ะ อาจารย์คนสวย อ่าแล้วข้างล่างจะเริ่มมีผุตรงจุดนี้นะแปรงดีๆนะคะ ตรงนี้จะฟันกรามเขาอยู่อีกนานฟันกรามน้ำนมอยู่อีกนานนะ ถึงได้แนะนำวันนี้ขูดแนะนำขูดแต่ฟันหน้าสี่ซี่เขาผุแต่ว่าใกล้แบบฟันแท้ใกล้มาแล้วก็เลยไม่ได้แนะนำอะไรก็เน้นแปรงเอาเนาะคนสวย
อื้อหือ เดี๋ยวไปดูเอธามกันต่อนะครับโอเคไหนดูฟันดิ โอเคฟันใสเลยนะขาวไง เดี๋ยวดูเอธามกัน เอธาม เอธาม จะให้ใครมาให้แม่หรือให้ป้า นะ อ่าเอาหน้ากากมาครับ
เก่งมากเลย
<laughs> นั่งชิดๆครับ
เออจึ๊บโอเคถือกระจกมือซ้ายค่ะที่รัก
เมื่อย
เมื่อยเลยเหรอไม่วางลงได้ มีภาพกันเปื้อนให้ด้วยเห็นไหมอ่านอนพิงดีๆเลยนะหน้าตรงๆเลยยกกระจกขึ้นดูเลย
คนนี้
โอ้โหคนนี้ฟันแท้ขึ้นซ้อนเยอะแล้วคุณแม่เอาออกไปเถอะ อ่ะโตโตฮิปโปโปนะเดี๋ยวหยดยา ให้หนอนนอนหลับเขากัดสบคอมด้วยไหมเนี่ยหนูกัดฟันขึ้นมาสิจ๊ะ
อืม
ชอบปู
อ๋อฟันล่างค่อมฟันบนจ้ะ
เอวาไปนั่งรอข้างหน้าเลยลูก
โอ้โหเก่งจังเลยอ่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวชนเครื่องมือล้มค่ะลูกไปนั่งรอข้างหน้า
เดี๋ยวอ้าโตหน่อยนะ คนนี้ก็มีผูหนึ่งซี่เดี๋ยวอ้ากว้างๆเลยนะ
ค่ะ
อือหือขอโทษนะขอโทษนะนิดนึงนะขอโทษ อือหืออือหือได้ยินเสียงแกะๆไหมอือหือ โอ้โหแกะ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 เลยอ่ะโอ้โหเก่งโอ้โห
อ้าปากไว้ครับ
ใครบอกคนนี้ไม่เก่งคนนี้ก็เก่งนะอย่ากัดนิ้วหมอได้ไหม อ่ะกว้างๆเลยนะ
อ้าปากไว้ครับ
จะบิดขี้เกียจแล้วหรอนิดนึงนะตัวเองอูเบื่อแล้วอ่ะถอนหายใจใหญ่เลยอ่ะอย่าพึ่งสิ เก่งจริงๆเยี่ยมอ่ะกว้า
นะครับเอามือลง เอามือลง
งเอามือลงหน่อย
เออเอามือลง
โอ้อันนี้ยังพอได้อยู่นะเริ่มเริ่มเนี่ยอ่ะกว้างๆฮิปโปโปตรงนี้เริ่มเริ่มคุณแม่ยังไม่ถึงขั้นต้องอุดเน้นแปรงเอาได้อยู่โอเค
เก่งมาก อืม
นี่นะเดี๋ยวเราจะแปรงฟันด้วยแปรงสีฟันไฟฟ้าเสียงจากพูดพูดอย่างนี้นะโอ้เก่งมาก
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บใช่ไม่มีอะไรเจ็บ
ไม่เจ็บ
แปรงฟันนะ
เลย เขาเหมือนฟันหน้าค่อมฟันบนนะในชุดฟันน้ำนมแต่ชุดฟันแท้เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงนะคุณแม่เป็นทั้งคู่นะรู้สึกอย่างนั้นนะบองแล้วเหมือนเป็นอย่างนั้น
ค่ะ อ่า
อาจ้าแต่เหมือน
มือมือ
จักรจีเหรอ
ฟันแท้จะขึ้นมาด้านในอยู่นะ
มือเก็บเก็บมือเก็บมือครับ
อ๋อค่ะ
อาจ้า ฟันแท้ด้านล่างจะขึ้นมาข้างในต่อฟันหน้าบนอยู่นะแต่เดี๋ยวลองดูอีกทีนึงเนาะอ่ะเดี๋ยวไปพักบ้วนน้ำหน่อยนะจ๊ะขอแก้วให้น้องบ้วนน้ำหน่อยนะจ๊ะ
ค่ะ อ่า รอแป๊บหนึ่งนะลูก
ผมเก่งมากพี่เขาเตรียมไม่ทันแล้วว่าผมเก่งอ่า โอเคบ้วนน้ำเลยจ้า
ไอทำหยิบแล้วก็บ้วนปาก
กุกกุกด้วย
เยี่ยมมากครับผม
ไม่ไม่ต้องบ้วนแรงนะเอาเบาๆลูกเดี๋ยวน้ำกระเด็นนะครับ
เยี่ยมที่ส
โอ้ เอาเบาๆลูกใส่ด้วยเอาเอาอีกบ้วนอีก
ุด
กุกกุกแล้วก็บ้วนเบาๆไม่ต้องแรงนะ
เบาๆนะลูก อ่ะเช็ดปาก
โอ้
พอแล้วพอแล้ว
เอออ่านอนพิงมาเลยโอ้เหลืออยู่โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โหลูก หมดโอ้
โอ้ต้องเอาให้หมดเดี๋ยวมันเติมใหม่ทำไงอ่ะเนี่ย
โอ้ลูก
มันเติมไม่หยุดนะบอกเลยอ่า
อ่านอนต่อ
ถือกระจกถือกระจกก่อน
เอาถือกระจกไว้ลูก
อ่ะนอนพิงหน่อยนะ ตัวเล็กนะ โอเค โอเคเดี๋ยวคุณแม่ช่วยจับมือน้องไว้นิดนึง
เอวาถือก่อน
อ่านิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเอาเงยหน้าขึ้นมาหน่อยสิขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
จับยังไง
โอเคไม่ทันแล้วเก่งมากอ่ากัดฟันขึ้นมาเลยจ้าไปดูออโต้เคฟได้เลยค่ะกลืนน้ำลายปิดปากกลืนน้ำลาย
อ้าว เก่งมากเลยอะ กลืนน้ำลายไป
เออกัดผ้ากลืนน้ำลายไว้ก่อนเดี๋ยวเลือดไหลหมดตัว
กัดผ้ากัดผ้าไว้
กัดผ้าไว้ก่อนเอ
เก่งมาก
อเก่งมากเลยอะ
โอ้โหสุดยอดเลย
เอาปิ้นผ้าออกมาอีกเหรอ
เราถอนฟันแล้วใช่ไหม
ถอนไปถอนไปตอนไหนไม่รู้
อ่ากัดฟันขึ้นมาหน่อยสิเออดูกระจกยกกระจกดูหน่อย
เอฮาดูซิฟันหายไปป่ะ
เออขอกัดผ้าไว้แบบนี้ก่อนนะประมาณสักสิบนาทีได้ปะ นะกัดไว้ก่อนนะสิบนาทีนะกัดผ้าคืนน้ำลายนะเลือดจะได้หยุดนะอ่าเดี๋ยวเลือดไหลไม่หยุดนะเดี๋ยวต้องมานอนโรงพยาบาลนะโอเคเก่งมากครับผมเรียบร้อยเดี๋ยวฟันกลับบ้านไปจ้าที่รักเดี๋ยวใส่ถุงกลับบ้านไปให
อุ้ย
้
นี่ของใครอ่ะ
โอ้ยเก่ง
ฟันหลุดไปแล้ว
โอ้ฉันว่าครับผม
ของเอธามมีขูดหินปูน มีถอนฟันหนึ่งซี่ แล้วก็เคลือบฟลูออไรด์ส่วนของเอวา ก็มี ขูดหินปูน เคลือบฟลูออไรด์แล้วก็อุดฟันสองซี่นะครับ เอาโอเคครับวันนี้เรามาทำฟันทั้งสองคนเรียบร้อยแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
กดกดไลค์และกดติดตามช่อง กดแชร์ กด subscribe ขอบคุณค่ะ